สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เรามา กินหมูกระทะพุงโตกันนะท่านผู้ชม มีสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งด้วยนะคะ ของน้องฝน น้องฝนจะขาย
สวัสดีค่ะ
โอเค เนี่ยนะคะ ถูกๆนะคะ โลละ129 บาทใช่ไหมฝน
จ้า
โอเค
129ค่ะรวมได้ทุกอย่างค่ะ
น้องฝน ใช่ไหม
น้ำจิ้มอร่อยนะคะ
มี น้ำจิ้มอร่อยมาก มีกระเทียมอ่ะเป็น
น้ำจิ้มสูตรกระเทียม
ชิ้นๆเลยอ่ะ เคี้ยวนี่อร่อยเลยอ่ะ โอเคนะคะ
ตักเลย
เนี่ย มีตั้งเยอะแยะนะคะท่านผู้ชม นะฮะ รับคนละครึ่งด้วยนะ เนี่ยมีหมูหลากหลายชนิด โลละ129 บาทเองนะคะ เยอะมากๆมาใครชอบอะไรมาเลือกเอาเลยนะฮะ ร้านนี้เขาเรียกร้านพุงโต หมูกระทะพุงโตนะ ครั้งก่อนแต่ก่อนละ99 บาท แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเนาะหมูขึ้นก็ต้องเห็นใจแม่ค้า ตอนนี้ก็ต้องขาย129 บาทนะคะ แต่วัตถุดิบเขาสดๆใหม่ๆทุกวันนะท่านผู้ชม เยอะด้วย หลากหลายนะฮะ หลากหลายมากๆ ฝนมายังไงมา ทุกวันไหม
มาทุกวันค่ะ
ทุกวันใช่ไหมมาตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นตลาดแม่ยุพินเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝนจะอยู่หลังสักหน่อยหลังโลตัสนะ
คลาสสิกนะคะ เราใช้เป็นรถค่ะ
เป็นรถ โมบายนะฮะ แต่ก็จอดประจำที่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เนี่ย เพราะนั้นใครมีคนละครึ่งยังใช้ไม่หมดก็รีบมาใช้นะคะ เดี๋ยวเขาออกมาอีกรอบนึงนะเนี่ย นะ โอเค เนี่ยอร่อยใหม่สดทุกวันท่านผู้ชม น้ำจิ้มยิ่งอร่อย อันนี้เพราะว่าซื้อไปกินแล้วนะคะ
เอาอีกไหมเดี๋ยวกัน
ขวดน้ำจิ้มขวดเท่าไหร่
ขวด 25 บาทค่ะ
ขวด 25 บาท แล้วผักยังไง
ผักชุดละ20 บาทค่ะ
น้ำละจ๊ะ
น้ำฟรีค่ะน้ำซุปแถมค่ะ
อ๋อน้ำฟรีผัก 20น้ำจิ้ม20แต่น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อยนะคะสูตรดั้งเดิมมา 15 ปีแล้ว
น้ำจิ้มอร่อยจริงๆ ใช่ไหม ฝนลองให้ดูขวดสิคะ ขวดขนาดนี้กี่ซีซีนะ
180ค่ะ
180 ซีซีเนี่ยอร่อย แล้วก็เทียมเขาจะเป็นชิ้นๆในขวดนะ
กระเทียม
รสชาติอร่อยมาก จัดจ้านจี๊ดจ๊าด
ลูกค้าก็เยอะทุกวัน นี่เลยค่ะ
เนี่ย
กระเทียม
โอเคนะกระเทียมในนี้ใช่ไหม
มาเลยค่ะ
มีกระเทียมเป็นชิ้นๆเคี้ยวอร่อยอร่อยเชิญนะคะ
วางก่อนนะได้แล้วนะ
เชิญนะคะ ถูกๆนะฮะหมูกระทะพุงโต ติดไว้ตอนแรก99 บาท คือขายถูกแต่ว่าช่วงนี้เนาะหมูแพงก็ต้องเห็นใจแม่ค้าล่ะ ก็เป็น129 บาทนะฮะ129 บาทนะคะ แต่ของเขาสดนะ ของฝนเขาสดมากๆเลย จอดอยู่ที่ หลัง โลตัสตลาดแม่ยุพินนะคะ เนี่ยมานะคะ ใครช้าอาจจะหมดนะ เพราะของเขาสดใหม่และถูกด้วย แค่129 บาทเองอะนะฮะ แค่129 บาทเอง เนี่ยวัตถุดิบที่เขาใช้เห็นไหมฮะ สดสดใหม่ๆนะคะ เนี่ย น่าอร่อยทั้งนั้นท่านผู้ชม ใครผ่านไปผ่านมาตลาดแม่ยุพินก็อย่าลืมแวะนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ใกล้จะหมดละ มาทุกวันนะคะมาทุกวันน้องฝนเขาจะมาทุกวัน แต่การันตีได้เลยว่าน้ำจิ้มอร่อยมากๆอร่อยจริงๆนะฮะ วัตถุดิบก็ใหม่สดทุกวันนะฮะ นะคะ มีคนละครึ่งด้วยโอนก็ได้ด้วยโอ้เยอะแยะนะคะไม่มีเงินก็กินได้สรุปว่างั้นเถอะ <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เหมือนฝัน channel นะคะใครอยากกินอร่อยๆมาที่ร้านน้ำฝนนะ พุงโตนะคะหมูกระทะพุงโต นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะขึ้นสักหน่อยอันนี้กับอันเก่า190ไออันเก่าเนี่ย99แต่ปัจจุบันต้อง129 บาทนะคะ เพราะหมูขึ้นเนาะวัตถุดิบขึ้นก็ต้องขึ้นตามล่ะนะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ